สวัสดีครับ วันนี้นะคะ แม่ก็จะมาพูดถึงสาระน่ารู้หลังเลิกงานนะคะ พี่ไทเกอร์วันนี้กินข้าวกับอะไรลูก ยิ้มสิครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับ แม่ก็ทำข้าวต้ม ใช่ไหมครับ ข้าวต้มอะไร ข้าวต้ม ใช่ไหมครับ ข้าวต้มใส่ผักรวมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ จะเป็นตับนะคะ ผักรวมนะคะของพี่ไทเกอร์ก็จะมี หนึ่ง ฟักทอง สอง บรอกโคลี สาม
มาม่า
ก็จะเป็นแครอทนะคะ
อ้ามของชอบ
ต้ม
ของชอบ
ตุ๋นรวมกันเลยค่ะ รวมมิตรเลยนะคะ จากนั้นก็พอเปื่อยนะคะ ทุกอย่างเปื่อยเนาะ ต้มตุ๋นแล้วเสร็จแล้วเปื่อยเสร็จแล้วนะคะ
อร่อยเหรอลูกชอบเหรอครับ อุ๊ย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 
ก็ เอามาบดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้เด็กน้อยนะคะ
ชอบเหรอ